สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market นะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว หก แท่ง ก็ยังไม่ไปไหนไกลนะฮะเมื่อ week ที่แล้วนะฮะเราบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นผลปรากฏว่ายังไม่ไปไหนเลยนะครับประกอบกับเรื่องของ Supply Effective ด้วยนะครับดังนั้นนะฮะทำให้กราฟยังไม่เดินทางไปไหนไกลนะฮะ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะฮะบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นก็เพราะว่าเขายังไม่สามารถที่จะหลุดโซนที่เรียกว่า over ออกไปได้นะครับนะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่านะครับเขาอยู่ในช่วงของการพักตัวของฝั่งขาขึ้นชุดนี้นะฮะเกือบจบแล้วเนาะนะอีกนิดนึงรออีกนิดนึงนะฮะกราฟมีโอกาสที่จะเดินทางแต่ต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวทำไมกราฟยังคงอยู่บริเวณนี้ก็เพราะว่านะครับตลาดนั้นมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนะฮะแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับส่วนแรงขายนั้นยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกาะเกาะแนวที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วยนะครับเมื่อไม่มีกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไปไหนได้ไม่ไกลนะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับยังคงอยู่ในกรอบนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้นะครับกรอบการเคลื่อนที่ก็คืออยู่จากแนวเส้นจิตวิทยาเส้นสีน้ำเงินนะฮะกับเส้นสีฟ้าของเราก็อยู่สักประมาณ สองพัน จุดนะครับแต่หากมีโอกาสจะย่อตัวลงมานะครับอย่างน้อยจะต้องลงมาทดสอบนะครับเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองก่อนนะครับเขาถึงจะเดินทางเนาะนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อน ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market เมื่อ week ก่อนนู้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับสามสิบแปดแท่งก็อยู่ที่สักประมาณ ห้าพัน กว่าจุดนะฮะเมื่อวันศุกร์เราไม่ได้วิเคราะห์นะครับเราวิเคราะห์ตั้งแต่วันพฤหัสนะฮะ ตรงนี้ เราวิเคราะห์บอกว่าเขาขอย่อตัวลงก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขายังคงอยู่ในกรอบนะครับเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟของ week ที่แล้วนะครับเขาเกาะอยู่ในโซนที่เรียกว่าสูญญากาศนะครับนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ประกอบกับนะฮะที่เป็นเรื่องของ supply effective ด้วยนะครับก็เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับแต่เมื่อวันศุกร์ที่เป็น Action Market ที่เราวิเคราะห์กันมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ว่านะครับอ่า ตลาดที่เป็น real time นะครับคาดการณ์ว่าทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะกระเตื้องขึ้นได้ในระดับหนึ่งก็ผลปรากฏว่านะครับส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นมีย่อตัวลงมาได้สองแท่งเนาะนะฮะก็ลงมานิดหนึ่งนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับนะฮะแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงเพราะว่าเขากลับตัวในโซนที่เรียกว่าสูญญากาศนะครับ และเรายังคงสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ lower low ในบริเวณนี้นะครับก็คือจากราคาปัจจุบันนะฮะลงมาอีกสักประมาณห้าร้อยจุดนะมีโอกาสที่จะทำ lower low นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้ก็เหมือนจะอ่อนๆลงหน่อยนะครับกำลังรอทำ divergence นะฮะใครเรียนไปแล้วเนาะกำลังรอทำ divergence นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะต้องรออีกสักชุดนึงก่อนนะครับเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้กราฟยังไม่เดินทางนะครับยังเกาะๆอยู่ในปลาย sideway แล้วก็ต้นต้นเทรนเท่านั้นไม่รู้ว่าเทรนนี้จะเดินทางได้สักแค่ไหนแต่ต้องดู action market แล้วก็ time frame ที่ใหญ่ขึ้นประกอบนะฮะใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง time frame นะครับอันนี้อยู่ที่สักประมาณบทที่สี่ ส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับเช้านี้นะฮะแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็จะวางแผนนะครับและฮะว่าบริเวณนี้มีโอกาสที่จะเกิด supply zone นะครับเกิด supply zone เล็กๆก่อนเพราะว่า supply zone ก็ดูที่สักประมาณพันจุดนะฮะตรงนี้นะฮะใครเรียนไปแล้วนะเรื่องลักษณะนะครับหรือว่าการเข้าออเดอร์ที่เป็นการเคลื่อนที่ระยะไกลนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market นะครับในระยะใกล้นะครับมีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกนิดนึงเพราะว่าเป็น demand zone เล็กๆที่เกิดขึ้นแต่นะครับอย่าลืมนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้กราฟไม่เดินทางนะครับนะฮะดังนั้น demand zone หรือ supply zone จะเกิดในรอบที่แคบๆเท่านั้นจะไม่ค่อยเดินทางได้ไกลนะฮะ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเช้านี้นะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วสัก สองสาม แท่งนะฮะนะก็อยู่ที่สักประมาณร้อย สองร้อยจุดเองนะฮะเมื่อวันศุกร์เราไม่ได้วิเคราะห์นะครับเราได้วิเคราะห์ตันตอนวันพฤหัสเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีอีกระดับหนึ่งผลปรากฏว่านะครับขยับขึ้นไปได้สวยๆแล้วก็เราวิเคราะห์ว่าบริเวณนี้นะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high ผลปรากฏว่าเขาก็ขึ้นไปทำ higher high นะครับพอหลังจากนั้นเป็น action market ที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับว่านะฮะปลายสัปดาห์นะครับนะฮะปัจจัยที่เป็น ฝั่ง real time นะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสจะแข็งค่าขึ้นส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นมีโอกาสย่อตัวลงในวันพฤหัสนะครับแล้วก็วันศุกร์ก็จะเป็นเรื่องของ supply effective นะครับก็ไม่มีอะไรรุนแรงมากทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในวันศุกร์ก็ไม่ไปไหนไกลนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับเพราะว่าเขายังคงกลับตัวในโซนที่เรียกว่าสูญญากาศนะครับยังไม่ confirm นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้เป็นหลุมๆเนินๆนะครับยังคงอยู่ในกรอบนะครับที่เป็น sideway ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะกรอบกว้างๆก็ตรงที่เป็น action เท่านั้นนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับเนี่ยยังอยู่อ่อนแรงนะครับ เช้านี้นะฮะแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเลยทีเดียวนะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับก็มีกระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็หมดแรงไปแล้วนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับกราฟยังไม่เดินทางไปไหนไกลนะครับสำหรับนะฮะในการวางแผนใน week นี้นะครับเราจะต้องดูอันดับแรกนะฮะเราต้องดูดูลักษณะกรอบการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับกรอบการเคลื่อนที่ของกราฟเขาบอกว่านะครับเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับเมื่อ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับแต่ใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนั้นนะครับเขาเป็น dead cross นะฮะกลายเป็น dead cross เนาะดังนั้นนะครับ dead cross ที่เกิดนะครับมีโอกาสที่จะเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลนะครับเพราะว่าขัดแย้งกับลักษณะการเคลื่อนที่นะครับทั้งเทคนิคและกรอบการวางแผนนะครับมีการขัดแย้งกันดังนั้นนะครับเราจะวางแผนนะครับว่ามีโอกาสนะครับที่จะเกิดนะฮะ supply zone เล็กๆเท่านั้นจากราคาปัจจุบันนะครับจะต้องทดสอบนะฮะแนวเดิมก็คือแนว support เดิมนะฮะอยู่ที่สักประมาณพันจุดนะครับเท่านั้นเลยกว่านี้นะครับเป็น ที พี นะฮะเลยกว่านั้นเป็น ที พี พอ หากเป็นนะครับ demand zone นะครับ demand zone ยังไม่เกิดนะครับจากราคาปัจจุบันจะต้องขึ้นไปทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองของเราก่อนทะลุขึ้นไปก่อนนะครับถึงจะเป็น demand zone นะครับนะฮะแต่จากราคาปัจจุบันนี้เป็น supply zone นะครับดังนั้นการวางแผนจะต้องวางแผนให้เป็นในกรอบทั้งสองกรอบแล้วสิ่งที่จะขับเคลื่อนกราฟได้นะครับก็คือปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็น real time นะครับใน week นี้นะครับ มีข่าวเนาะมีข่าวนะครับนะฮะมีข่าวคือปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งนะก็คือตัวเลข ซี พี ไอ ประจำเดือนนะครับก็คาดการโดยรวมนะครับคาดการยังส่งผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะกระเตื้องขึ้นนะครับหรือว่าแข็งค่าขึ้นดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับในการวางแผนเราจะมองให้เกิด supply zone มาก่อนนะฮะ supply zone มากกว่านะครับแต่วันนี้เนาะจะต้องรอดูก่อนนะครับว่ากรอบการวางแผนเขาสามารถลงมาทดสอบได้นะฮะลงมาทดสอบแนว support ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวมีโอกาสที่จะเดินทางเพราะว่าจากราคาปัจจุบันนะครับมีแค่พันจุดเองก็ถือว่าได้ไม่ไกลนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะฮะสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ